มื้อนี้ที่พาไปเบิ่งภาพมุมสูงของ อำเภอหนองบัวระเวนะครับ ว่าจะมีป่าเหลือให้เฮาเบิ่งบ่ ส่วนนี้เป็นป่าของป่าชุมชนนะครับ จะควบคุมถึง3ตำบลเลยก็คือตำบลวังตะเข้ตำบลห้วยแย่แล้วก็ตำบลโคกสะอาดครับ นี่ครับ อันนี้เป็นป่าชุมชนเด้อพี่น้องที่ยัง สมบูรณ์อยู่ มันจะอยู่ใจกลางของตัวอำเภอหนองบัวระเวเลยนะครับ ป่าชุมชนจุดนี้ จะครอบคลุมถึง3ตำบลเลย คือจังผมบอกไป แล้วก็มีแหล่งน้ำอยู่ในป่าชุมชนอยู่2แหล่งเนาะครับ เป็นฝาย กักเก็บน้ำอยู่ถึงนี่นะครับสองฝาย คนในพื้นที่เพิ่นอาจจะเอื้อนเขาหมอนะครับ เขาหมอเนี่ยแล้วก็ หลายๆบ้านอาจจะเอื้อนบ่คือกันนะครับ ขอโทษขออภัยที่ผมบ่มีข้อมูลเชิงลึกว่าป่าตรงนี้ชื่อป่าหยัง ที่แน่ๆ ชาวบ้านทั้งโคกสะอาดทั้งละเวเพิ่นเอื้อนว่าเขาหมอว่าซั่นครับ อันนี้ถ้าบ่ถือก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ นี่ครับโอ้ป่ายังสมบูรณ์อยู่เลยพี่น้องเนี่ยมีอ่างเก็บน้ำข้างเทิงพร้อม มีอยู่2อ่างเด้อพี่น้องมี2อ่าง อันนี้อ่างอยู่ข้างบนครับอ่างอยู่ข้างใต้พุ่นก็ อยู่รอๆบ้านตะล้อมไผ่อีกอ่างนึงนะครับ ที่ หลวงปู่จื้อนะครับ เพิ่นได้มาสร้างไว้ให้เฮาใส่น้ำนะครับใส่น้ำ นี่จะเป็นภูเขาสูงนะครับ สูงขึ้นมาหน่อยนึงจากพื้นราบของเขานะครับ ในตัวอำเภอหนองบัวระเว อันนี้เป็นการถ่ายจาก ถ่ายถึงเครื่องบินนะครับ อันนี้ผมขึ้นไปถึงเครื่องบินน้ำเพื่อนกับพอได้ถ่ายวิวบรรยากาศป่ามันป่าอ้อยให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะครับ นี่พื้นที่ของหนองบัวระเวกะส่วนมากจะเป็นป่ามันซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ มีป่าข้าวโพดน้ำเนแล้วก็ ป่าอ้อยเป็นบางส่วนนะครับ ที่ละลายสุดก็ที่เป็นมันสำปะหลังนะครับ ปลูกเยอะที่สุดนะครับ นี่บ่รู้ว่าผ่านให้ผู้ใดเนี่ยนะครับ อันนี้เห็นริมห้วยอยู่นี่ก็ น่าที่เป็นห้วยตะโกนะครับห้วยตะโก จะไหลลงไปแม่น้ำซีนะครับลงไปแม่น้ำซี ป่าก็ยังมีหลายอยู่ครับยังเขียวชอุ่มดีอยู่ครับสำหรับอำเภอหนองบัวระเวเนาะ เพราะว่าส่วนมากที่เป็นป่าชุมชนที่เพิ่นหวงแหนกันไว้แต่ละหมู่บ้านนะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามัน ธรรมชาติยังเหลือยังหลายอยู่ครับ ชุมชนเข้มแข็งนะครับ เพิ่นก็ช่วยกันอนุรักษ์ ป่าไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเส้นทางไปบ้านตะล้อมไผ่นะครับ ที่ทางแยกจาก225ไปบ้านตะล้อมไผ่นะครับ เส้นถนนลาดยางเมื่อกี้นี้ อันนี้เขาเข้าเขต น่าจะเป็นเขตหนองบัวระเวแล้วครับ เข้าเขตหนองบัวระเวแล้ว นี่ครับบรรยากาศที่ประมาณนี้เลยพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นลำห้วยเชียงทานะครับลำห้วยเชียงทา ที่ไหลมาจากพูนพี่น้องเอ้ยน้ำตกไซท้องนะครับไหลลงมาเปีย ไหลลงมาบรรจุบอยู่ ฝ่ายอาจารย์จื้อนะครับ แล้วก็ไหลลงซีตรง ตำบลหนองบัวระเวนะครับไหลลงซีอยู่ตำบลหนองบัวระเว นี่ป่าชุมชนยังเขียวขจีอยู่เลยพี่น้อง นี่เส้นทางไปบ้านหนองจานนะครับเมื่อกี้นี่เส้นทางไปบ้านหนองจาน แล้วก็ติดกับบ้านหนองจานนะครับที่เห็นเขียวๆอยู่ทั้งซ้ายมือมุมเนี่ย จะเป็นป่าชุมชนของบ้านหนองจานเองนะครับแต่ยัง อุดมสมบูรณ์ดีอยู่อันนี้เป็นห้วยลำห้วยตากล้านนะครับเนี่ย อันนี้เขาขับเรียบๆมากับถนน225ชัยภูมินครสวรรค์นะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นบ่อขยะของเทศบาลตำบลหนองบัวระเวนะครับ นี่ก็เป็นเส้นทางไปบ้านหนองโจด จะมีเสาไฟฟ้าแรงสูงอยู่นะครับ เนี่ยเรามาใกล้ถึงหนองบัวระเวแล้วนะครับใกล้ถึงตัวตำบลหนองบัวระเวแล้ว นี่ก็เป็นทุ่งนาของ หนองบัวระเวนะครับลำห้วยนี่ก็เป็นลำห้วย ละเวนะครับจะเลยลงไปสู่ฝายอาจารย์จือนะครับ นี่คือทุ่งนาของหนองบัวระเวหมู่เก้านะครับเนี่ยทุ่งหมดใหญ่เลยไปหาหนองพูน เห็นน้ำไกลๆพุ่นบ่พี่น้องนั่นคือ บึงหนองบัวระเวนะครับอันนี้คือตัวอำเภอของหนองบัวระเวนะครับเนี่ยหมู่บ้าน ที่เห็นอยู่เนี่ย นี่คือตัวอำเภอหนองบัวระเวนะครับ นี่เลยครับตัวอำเภอหนองบัวระเว บ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ มันนี่ก็ถึงเวลา เครื่องบินที่ลงแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับคลิปหน้าที่ไปทางใดต่อเดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปใด สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ